ไปครับเราไปหา ที่พักกันต่อ ตอนนี้ก็ยังมีเม็ดฝนโปรยปลายนะครับ มาทางนี้ดีกว่า ดูบรรยากาศบ้านนาป่งนะครับ บ้านนาป่งหรือเมืองนาป่ง บ้านนาป่ง อันนี้ครับถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปสาละวันนะครับตรงไปนี่ก็ไปปากเซ นี่ไงครับ โอ้นี่ครับตลาด อ๋อ ที่ดังๆนี่นะครับ ปิ้งไก่นาป่งนี่เองนะครับที่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ปิ้งไก่นาป่งเดี๋ยวเราจะมาลอง ตอนเย็นเดี๋ยวมาลอง ชิมนะครับปิ้งไก่ส้มตำ ร้านปิ้งแบ้นะครับก็มี ปิ้งไก่นาป่งนี่คือ เป็นของเด่นของดังนะครับที่นี่ปิ้งไก่นาป่ง เหล้าขาว เมืองคงลำวงสาละวันนะครับ โอ้มีเยอะแยะเป็นปิ้งไก่ล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันก่อนนะครับแล้วจะออก มากินของเด็ดของแซ่บนะครับปิ้งไก่นาป่ง จะลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับ เฮือนพัก แก้วบ่อใส โอ้โห อ่ะครับเราจะมากินของเด็ดของดังนะครับที่บ้านนาป่งนะครับอ่าที่เด็ดๆดังๆนะครับก็คือนี่ครับ ปิ้งไก่นาป่งเหล้าขาวเมืองคงนะครับ อันนี้ปิ้งไก่นะครับ นี่ครับ อันนี้เหล้าขาวเมืองคงนะครับเหล้าขาวเมืองคงลำวงสาละวันบุมีบ่ครับโอ้บุมีเนาะครับ นี่เดี๋ยวจะมากิน เดี๋ยวจะมากินข้าวนะครับ อ่าร้านสุนทรนะครับ ปิ้งไก่นาป่งนะครับ อันนี้ก็มีพวก อันนี้เป็นปลาเค็มมั้งครับนี่ นี่ครับ มีเนื้อแห้ง อันนี้เนื้อบ่ครับ เนื้อเนาะ อันนี้ปลาหมึกเนาะ อันนี้ใส่เครื่องในเนาะ ไก่ไหมเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบพัน โอ้ นี่ครับ ร้านสุนทรนะครับ อันนี้นี่เป็นแม่ค้านะครับ อ่า ถามได้อยู่ว่าอันนี้น้องอย่างครับ น้องชื่ออย่าง
ชื่อไผ่
ชื่อไพชื่อจริงชื่อประไพ
พรไผ่
ฮะ
พรไผ่
พรไพโอ้ น้องพรไพนะครับ เป็นแม่ค้าเขาเขาขายนี่เป็นอาชีพเลยป่ะ
โดย
อ๋อ น้องพรไพนะครับ อายุเท่าใดถามได้อยู่ปะ
ไปเอ็ดปี
สาวเอ็ดปีสาวเอ็ดปีโสด แม่นอยู่บ่เนาะบัดนี้ <laughs> โสดนะครับ น้องพรไพนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งอ้ายเอาไก่ มีไส้เดียวเนาะ เอาไก่ตัวหนึ่งกินบ่เบิดก็ต้องลองกินเบิ่งแล้วมื้อนี้เดี๋ยวกินไปพร้อมเบิ่งหน้าน้องไผ่ไปพร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวรอรอนะครับ เคยได้ยินมานานแล้วนะครับอ่าปิ้งไก่นาป่งเหล้าขาวเมืองคงนะครับ แล้วก็ลำวงสาละวัน แขวงสาละวันนะครับ เราพรุ่งนี้เราจะกลับท่าแขกนะฮะจะผ่านสวรรณเขตแล้วก็ไปท่าแขกนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆ ไปพักรีสอร์ทเขาเปิดคอนเสิร์ตกันเสียงดังมากฮะเดี๋ยว ออกมากินข้าวก่อน อ่านี่ครับ ร้อนๆเลยนะครับ ปิ้งไก่นาป่งนะครับ วันนี้เราก็ได้มาลองชิมนะฮะก่อนเราจะกลับท่าแขกนะครับกลับนครพนมพรุ่งนี้อ่ามาเห็นร้านแรกก็ต้องแวะเลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าน้องไพรของเรานะครับ นางเอกของเราสถานะโสดนะครับ ตอนนี้พอผมกับน้องเขาก็ไม่โสดแล้วครับ <laughs> อืมอื โอ้ นี่ครับมาแล้วครับ แม่ค้าคนสวยนะครับ เอาปิ้งไก่นะครับมาส่ง นี่เราจะพยายามกินให้หมดนะครับ และก็สั่งตำแตงนะฮะ อันนี้มี อันนี้เป็นแจ่วนะครับ เป็นแจ่วปลาแดกหรือบ่ครับ แจ่วเนี่ย แจ่วปลาแดกปะ แจ่วบองหรือบ่ นี่ครับ มา เดี๋ยวมากินข้าวนะครับ แล้วก็พักผ่อนวันนี้ อ่า น้องไพครับ ไก่นี่ไม่เท่าใด เจ็ดสิบพัน เป็นเงินไทยนี่สิประมาณเท่าใดหนอ เจ็ดหมื่นเนาะ เอาร้อยหนึ่งกับสิบห้า โอ้ ห้าสิบ เออ เอากระยาดอก กะ จักสิถามหยังเนาะว่าอะไรก็ได้ เนาะ ถาม คำถามสำคัญก็ถามแล้วเนาะ โสด เออ อันนี้ครับ น้องไพรนะครับ ร้านสุนทร ไปเห็นคลิปนี้แล้วก็ ถ้าอยากลองมาชิมนะครับ มาเจอน้องไพรก็สามารถมานี้ได้นะครับ เป็นร้านแรกเลยมั้งครับ อยู่ฝั่ง ถ้ามาจากปากเซก็อยู่ฝั่งขวาเนาะ เออ นี่ครับ น้องไพรคนงามของเฮานะครับ บ๊ายบาย อ่า ก่อนกลับนะครับ เรายังอยู่ที่บ้านนาป่งนะครับ แวะมากินเฝอ อ่า ร้านอะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้ไม่มีชื่อร้านนะครับ อ่า มาดูอีกทีนะครับ ถังน้ำมันเราหายครับ ถังน้ำมันหายครับ ไม่รู้หลุดไปตอนไหน โอ้โห นี่ครับ สมบุกสมบันมากครับ ขับจนถังน้ำมันหาย ก็เป็นเพราะว่าเราประมาทเองนะครับ ตอนแรกมันหลวมนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปใหม่ แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย อ่ะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะครับ กินเฝอเสร็จเราก็จะเดินทางไปยังสะหวันนะเขต แล้วก็ท่าแขกนะครับ โดยที่เราจะตรงไปนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือไปสะหวันนะเขตท่าแขกหรือว่าเวียงจันทร์นะครับ แต่พอเราหันกลับมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า จะไปปากเซนะครับ ปากเซ ไปสะหวันนะเขตก็ประมาณร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ ก็ประมาณนี้เราเจอแจ็คพอตจนได้นะครับ ถังน้ำมันเราหายนะครับ นี่ไปซะละ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวกินเฝอก่อนนะครับ อ่ามาแล้วครับเฝอหมูกรอบนะครับ มีหมูกรอบแล้วก็ นี่ครับ หมูกรอบมีลูกชิ้นนะครับ อ่าลูกชิ้นที่บ้านนาป่งนะครับ แขวงสาละวันนะฮะ เดี๋ยวเราก็กินนะครับ เรากินเพื่ออยู่นะครับ แต่บางครั้งก็อยู่เพื่อกินนะครับ สลับกันไป นะมา เดี๋ยวกินเฝอเสร็จก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปครับเดินทางกลับ ไปท่าแขกนะครับ จะไปถึงสะหวันนะเขตก่อนประมาณ อ่าหนึ่งร้อย ห้าสิบ ร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ ไม่รู้ว่า <coughs> จะมีฝนต้อนรับไปตลอด เส้นทางหรือเปล่านะฮะ เราอยู่ที่ปตท.นาป่งนะครับ แขวงสาละวัน ไปครับกลับบ้านเรานะฮะ เดินทางกันต่อ ขับออกมาได้ประมาณ น่าจะ สิบกิโลนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านแบก ถนนก็เป็นทางลาดยางนะครับ ทางลาดยาง ก็มีขรุขระนะ ใช้ความเร็ว ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็พอได้อยู่ครับ บ้านแบก ชมเส้นทางนะครับเผื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆที่จะมา เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางจาก ปากเซ ไปท่าแขกนะครับแต่เราจะถึง สะหวันนะเขตก่อน มาเจอเจ้าถนนอีกแล้วครับ แบ้นะครับ แบ้หรือแพะ ตอนนี้ก็อีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ ถึง สะหวันนะเขต ถนนหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ เอ เอส สิบเอ็ด บ้านนาดูเก้า